มาจ้ะแม่มามามาแม่มา ระวัง226นะ ก็ แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญภาวาสนานะคะ มาจ้ะ ขอให้วันนี้เรามีโชคมีลาภดวงหนุนนำกันเด้อแม่เด้อใครเห็นเลขอะไรพิมพ์มาจ้ะ พิมพ์มาเลยจ้ะระวัง6กับ9ด้วยนะคะ ระวัง6กับ9ด้วยและนี่คือใบแนวทางนะจ๊ะ ใบแนวทางเด้อ วันนี้เจ๊นุ้งให้รูด3นะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะจ๊ะ5 4 3 2 1 0วันนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังโชคดีมีชัยขอให้วันนี้ทุกคนสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะ ขอให้สมหวังนะคะขอให้สมหวังด้วยนะคะ229 226อะไรก็เป็นได้นะคะ มาทุกคนได้ดูเลขกันทุกคนแล้วเนาะ ขอพรองค์ปาองค์พ่อวันนี้นะคะขอให้วันนี้เลขธูป ที่ข้าพเจ้าจุดขอให้ สำเร็จ ฤทธิ์ผลโดยเร็วฉับพลันด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะทุกคนค่ะขอให้เฮงๆปังๆนะ โชคดีมีชัยกันทุกคนเลยนะคะ อ่ะเฮงๆกันเด้อแม่เด้อ สวัสดีค่ะ